บรรยากาศช่างสวยงามเสียเหลือเกินค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเนาะค่ะ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้า มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศหิมะกำลังตกจ้ะพี่น้องคะ สองข้างทางเนาะจ้าเต็มไปด้วยหิมะที่ขาวโพลนเลยจ้า น้องพิมมี่เห็นนะคะ บรรยากาศสวยๆงามๆเนาะค่ะก็อดที่สิถ่ายมาฝากเอื้อยๆอ้ายๆเฮาบ่ได้จ้า เบิ่งไปนำกันค่ะพี่น้องคะว่าแม่นดงสวรรค์เนาะค่ะสำหรับเพื่อนใหม่เนาะจ้าที่เพิ่งเข้ามากะทำความรู้จักกันได้โดยการรับชมคลิปย้อนหลังเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆของเฮานำจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะครอบครัวน้อยๆของน้องพิมมี่ศรีอีสานกสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะจ้าหลังหิมะตกค่ะก็เป็นกิจกรรมของเด็กน้อยเนาะจ้าพี่น้องค่ะที่มาเล่นสไลด์เนาะค่ะกับหิมะที่ตกแล้วจ้ะพี่น้องค่ะนี่ก็คือบริเวณนะคะอยู่ในมหาลัยจ้ะพี่น้องค่ะกะบ่ไกลจากบ้านน้องพิมมี่หลายปานใดจ้า
Go! I can't. <laughs> All right, this one.
กิจกรรมหลังจากที่หิมะตกแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะก็สิเต็มไปด้วยหิมะขาวโพลนแบบนี้ล่ะค่ะนะคะ เด็กน้อยนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกพาเต้าเนาะจ้ะพี่น้องคะมาเล่นหิมะเนาะค่ะก็มีที่รองนั่งแบบนี้อะจ้ะพี่น้องคะแล้วก็สไลด์นะคะ ไหลลงไปนะคะ จากที่เนินสูงไปหาที่ต่ำจ้ะพี่น้องคะซึ่งก็เป็นความม่วนความมันอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ พี่น้องเบิ่งพ่อกับลูกคู่นี้จ้า น้องช้อนหาวดองดองพี่น้องคะบัดสุดท้ายเบิ่งผลลัพธ์จ้า หายงากงากอยู่ค่ะพี่น้อง เขียดให้พ่อแล้วจ้ะพี่น้องคะคือสิเล่นได้ส่ำนี้แล้วพากันเมือว่าซั่นว่านะคะ ปิดท้ายด้วยฉากของพ่อบ้านจ้ะพี่น้องคะว่าแม่นอายุหลายแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ลูกเบิ่งเนาะจ้าเป็นตัวอย่างพาลูกเล่นค่ะพี่น้องคะเบิ่งบรรยากาศรอบๆจ้าเต็มไปด้วยหิมะขาวโพลนเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอของน้องพิมมี่ศรีอีสาน USA เนาะค่ะ ขอให้เอื้อยอายเฮาสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันหลายๆเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำจ้า เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ